ทำไมปัญหาหนี้นอกระบบถึงเป็น
อืม
ปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมานาน
อ่า
อืม
นะครับเป็นสารตั้งต้นของปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องมาทำอาชญากรรมที่เขาเริ่มต้นอาชญากรรมเพราะว่าอะไรทำงานเท่าไหร่ก็ใช้หนี้ไม่หมด
อ่า อ๋อ
อืม
อืม
แล้วก็ถูกรีดไถอย่างอัตราดอกเบี้ยรายวันรายอาทิตย์รายเดือนซึ่งมันไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง
อืมอืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
อืม
พอบอกหนี้ปั๊บทุกคนมาดูที่กระทรวงการคลังอย่างเดียว
ซึ่งวัน ซึ่งวันที่28นายกจะประกาศ
ซึ่งวันที่28ผมจะประกาศก็รวมไปถึงฝ่ายเรื่องของการปกครองซึ่งท่านรองนายกอนุทิน
อ่า ครับ
ก็ตอบสนองอย่างดีมากแล้วท่านเองท่านก็เห็นด้วยเพราะท่านเองท่านก็มีสสเยอะ
เกี่ยวข้อง อืม
สสเองก็คงมาบ่นกับท่านเยอะเหมือนกันเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วเรื่องของต้องเอาภาคความมั่นคง
เรื่องนี้เรื่องนี้
ของ ตำรวจมาเกี่ยวข้องด้วยในการ
ครับ
ครับ
ที่ต้องมาอย่างนั้น
28นี้ประชาชนจะได้ยินเกี่ยวข้องอะไรบ้างเกี่ยวกับหนี้ไม่ต้องบอกรายละเอียดว่าได้ยินอยาก
ก็จะมีผม
ครับ
นะครับนั่งหัวโต๊ะแถลงพูดถึงปรัชญาทั่วไปว่าทำไมเราถึงต้องแก้ไขตรงนี้ทำไมปัญหาหนี้นอกระบบถึงเป็น
ครับ อืม
ปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมานาน
อ่า
อืม
นะครับเป็นสารตั้งต้นของปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องมาทำอาชญากรรมที่เขาเริ่มต้นอาชญากรรมเพราะว่าอะไรทำงานเท่าไหร่ก็ใช้หนี้ไม่หมด
อ่า อ๋อ
อืม
อืม
แล้วก็ถูกรีดไถอย่างอัตราดอกเบี้ยรายวันรายอาทิตย์รายเดือนซึ่งมันไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง
อืมอืม ครับ
อืม
ซึ่งมันผิดกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ภาคการปกครองกับภาคความมั่นคง
จะเข้ามา
เห็นความสำคัญของส่วนนี้ครับซึ่งรองนายกอนุทินก็จะร่วมไปช่วยเป็นเจ้าภาพในการที่จะบริหารจัดการ
อืม อืม
แล้วก็ make sure ว่ามี
อืม
การทำงานอย่างบูรณาการเกิดขึ้นแล้วกระทรวงการคลังก็จะเข้ามาช่วยตอนหลังว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่อง
อ่า
กระแสเงินสดเรื่องอะไรก็จะ inject เงินเข้ามา
บอกต้นตอของปัญหา
KPI ของ สิ่งที่ท่านนายกจะยกระดับเป็นวาระแห่งชาติในการแก้ไขหนี้ ของประชาชนนะ KPI สำคัญที่สุดที่จะเห็นผลคืออะไรบ้างเพราะสิ่งนี้ทำมาทุกรัฐบาลแหละแต่กลับมาที่เดิม
นี่ ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจ
อืม
ว่าการแก้ไขหนี้นอกระบบทำมาอย่างมีขั้นตอนจริงๆ
อืม
อ่า
จังๆนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่
อืม
ต้องอาศัยการบูรณาการ
อืมอืม
อย่างทุกๆภาคส่วนเนี่ยที่ผมมองเห็นผมอยากจะเห็นนะ
ครับ
ผมอยากเห็นเหมือนกับมีแดชบอร์ดอันหนึ่งในทำเนียบเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีทั้ง76จังหวัด
อ่า
แล้วก็บอกมีลูกหนี้เท่าไหร่
อ่า
เดือนหนึ่งเนี่ยจาก100เหลือ 99
มันจะเห็น
อ่
เหลือ
ตัวเลขเลยเคลื่
าอ่า
97 98แล้วก็เชิญเนี่ย
อนวันต่อวันเลย
ให้มาแข่งกัน
เออเออ
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นให้แข่งกันว่า
นี่คิดแบบ CEO แล้วเนี่ย
พี่ อยู่อุทัยธานีพี่อยู่
ใช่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 
สิงห์บุรีเนี่ยเฮ้ยวันนี้โอ๊ตแซงเรื่องนะ
มันได้หมด
โอ๊ตแซงเรื่องนะหรือต้องพัฒนานะ
อ๋อใช้ stat
ใช่อย่างเงี้ยใช้
ไอเนี้ยเข้า
แรดบอร์ด
stat มา
มาเป็นตัว
มันเห็น
ใช่ครับ
ขับเคลื่อน
ครับ
ก็นั่ง
และ
ว่าจำนวนนี้ลดเท่าไหร่
ดู
เป็นตัวประจานด้วย
แล้วก็กลับมาด้วยว่า
เออ
อย่าให้กลับมาอีกนะ
เออ
อาจจะมี
เออ
2-3 แดชบอร์ดเดี๋ยวต้องปรึกษากันอีกทีหนึ่ง
อ่
คืออยากเห็นเนี่ยโอกาสเป็นไป
ให้ชัดเจน
า
ได้โอกาสเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้สิครับ
เป็นได้แต่ก็ดูเลย
เป็นไปได้เพราะ
7 จังหวัด
ว่า
เออดีนะ
ก็ต้องให้เกียรติเขานะอย่างเช่นมติชนกับเดลินิวอะนะครับที่เขามาทำ
อ่าอ่าอ่า
survey อะ
เออ
ครับ
มันก็เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งก็คือปัญหาหนี้สิน
ครับ
อืม
อ่าใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ซึ่งจริงแล้วมันก็ลิงก์กับปัญหาของสังคมด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ อ่า
อืม
ปัญหาของพนันออนไลน์ปัญหาของอาชญากรรมปัญหาคนทำงานเท่าไหร่ทำเท่าไหร่ก็ใช้หนี้พอใช้หนี้ไม่พอก็ต้องหวังพึ่งยาเสพติด
เกี่ยวข้องกัน
อืม
เออ
ทุกอันนี้มันคือเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ดีใจที่พรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ของเราเนี่ย
ไปด้วยกันหมดเรื่องนี้
นะท่าน อนุทินนี่ผมพูดมาท่านยกนิ้วให้เราบอกว่าดีมาก
อืม
อืม
ใช่
ยังไงก็ต้องช่วยกันพี่เรื่องนี้ต้องเต็มที่ครับ
ครับอืม
มี
นะครับ
มีทางจะไปปลายทางถึงขนาดว่าต้องตั้งอะไรขึ้นมารับซื้อหนี้ก้อนนั้นออกมาเฉพาะเจาะจงแบบนั้นไหมหรือเอาใช้วิธีการจัดการแบบเนี้ยเพื่อให้ลด
ถ้าจะ มันทำไม่ได้พี่โอเพราะว่าเรื่องของไปรับอันนี้หนี้นอกระบบนี่
อืม
อืม
คนปล่อยกู้ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
ผิดกฎหมายถึงต้องบอกว่าต้องเรียกเข้ามา
เหมือนไปส่งเสริม
สมมติว่าผมเป็นนายอำเภอผมเรียกเจ้าหนี้ผมเรียกลูกหนี้เข้ามา
อ๋อ
ครับ
อ่า
เฮ้ยเป็นหนี้อยู่10,000นะเขาจ่ายคุณมา
ปรับโครงสร้างกัน
อืม
30,000แล้วเขากู้คุณมาแค่2 ปีเป็นไปได้ยังไงหนี้ขึ้นไป3 เท่าภายใน2 ปี
เออใช่
อืม
อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่กฎหมายกำหนดเป็นเท่าไหร่
อืม
ใช่
ร้อยละ 15%
เจ้าหนี้เองก็เริ่มว่าเฮ้ย
อ
คุณผิดกฎหมายนะ
ืม
ครับ
เพราะนั้นเลิกแล้วต่อกันดีกว่า
อืม
นะจบนะแล้วก็ตำรวจแห่งชาติก็ต้องมาดูนะว่าคนนี้ไม่ลูกหนี้ต้องไม่ถูกคุกคามโดยเจ้าหนี้
ต้องไม่ถูกคุกคามอ่า
ใช่
คือไม่มีรายละเอียดต่อ
อ๋ออ่าอ่า
ใช่ไหม
ปกครองกับความมั่นคงต้องเข้าไป
จบแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่งเป็นหนี้ไปได้ 3-4 เดือน
จบ ครับ อ่า
เงินต้นยังไม่ได้อะไรไงไม่ได้ก็เจรจากัน100เนี่ยเหลือ30อีก30
อ่า
บาทก็ต้องให้ทาง
อืม
หน่วยงานของทางกระทรวงการคลังที่เกี่ยวข้องมีกองทุนมีอะไรกำล
เข้าไปช่วย
อืม
ังตอนนี้เมื่อตอนเที่ยงก็มีการประชุมกันไปกับ
เริ่มเห็นนะ